สวัสดีครับพบกับรายการเสือเสริฐมีดเดินป่ามีดเชฟมีดครัวนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสนะครับ นำมีดอเนกประสงค์นะครับผม เป็นมีดเหน็บขนาดกลางนะครับผมซึ่งวัดน้ำหนักนะครับอยู่ที่ประมาณ310กรัมนะครับต่อเล่มนะครับผม มีใบตั้งแต่ขนาดนะครับเล่มนี้นะครับใบนะครับอยู่ขนาดอยู่ที่11นิ้วครึ่งนะครับสันประมาณ7มิลนะครับผม สัน7มิลนะครับผมความกว้างประมาณ2นิ้วนะครับ ตามประมาณ6มิล6นิ้วนะครับผม สร้างจากเหล็ก SK1 นะครับทุกเล่มนะครับผมตัวนี้อยู่ที่10นิ้วนะครับ ตัวที่2นะครับ ตัวแรกอยู่ที่10นิ้วครึ่งนะครับตัวที่2 10นิ้วครึ่งนะครับ ตัวที่3นะครับก็อยู่ที่10นิ้วนะครับก็ด้ามก็ขนาดเดียวกันนะครับสันก็ประมาณเดียวกัน นะครับประมาณ7นิ้วนะครับ6มิล7มิลนะครับผม คมจัดตัดกระดาษทุกเล่มเนาะ นะครับผมก็ วันนี้เสียจะมาทดสอบนะครับผม ความคมของการตัดกระดาษครับ คมมากนะครับผมคมจัดตัดกระดาษนะครับ เป็นมาตรฐานของเราเนาะนะครับก็ตัวนี้นะครับ10นิ้วนะครับก็10นิ้วครึ่งมี2เล่มนะครับผมมี2เล่มเนาะ นะครับ แล้วก็10นิ้วนะครับ มี2เล่มนะครับ น้ำหนักเดียวกันหมดเลยนะครับผม น้ำหนักอยู่ที่310กรัมนะครับวัดที่น้ำหนักนะครับในการตีกันนะครับผม ก็ มาชมการทดสอบนะครับการฟันไม้เพราะว่าตัวนี้สร้างออกมาฟันไม้นะครับเดินป่านะครับ ทำงานหนักได้สบาย โดยที่น้ำหนักตัวมีแค่310กรัมน้ำหนักไม่มากนะครับผมพกพาง่าย นะครับ พร้อมฝักนะครับเป็น ฝัก PVC ให้นะครับผม PVC ให้เนาะนะครับผม มาชมการทดสอบกันแบบสดๆกันเลยนะครับ นะครับเดี๋ยวเล่นไม้เนื้อแข็งนะครับสำหรับแข่งคัตติ้งเนาะ ฟันได้สบายครับ ไม้ไผ่นะครับ ฟันแบบง่ายๆเลยครับ ตัวที่ 10 นิ้วนะครับผม ก็ ง่ายๆเลยนะครับผมก็ ตัว 10 นิ้วครึ่งนะครับ อยู่ราคาที่ 800 บาทนะครับ แล้วก็ตัวที่ 10 นิ้วนะครับ อยู่ราคาที่นะครับ 700 บาทนะครับ พร้อมส่งนะครับ ก็สนใจติดต่อ 089 นะครับ 756 0208 นะครับ 089 756 0208 นะครับผมมีดเหน็บกลางนะครับผม ล็อตนี้มีไม่มากนะครับ ก็มี 11 นิ้วแค่10 นิ้วครึ่งแค่ 2 เล่มนะครับ 10 นิ้ว 2 เล่มนะครับ แล้วก็ 9 นิ้วครึ่งเล่มเดียว 1 เล่มนะครับผมก็ 9 นิ้วครึ่งก็ขอราคาอยู่ที่ 700 บาทละกันนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ร่วมติดตามขอขอบคุณอย่างสูงครับ